สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูการวางคอยล์ร้อนนะครับกรณีที่เรายึดกับผนังไม่ได้นะครับและเราไม่อยากตั้งกับพื้นนะครับเพื่อการ หนีน้ำนะครับหรืออาจจะหนีฝุ่นนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็ทำแท่นขาขึ้นมานะครับเพื่อจะวาง ชุดคอยล์ร้อนนะครับนี่นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับจะเอาสูงขนาดไหนนะครับ นี่ครับ แท่นนี้ก็อยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับนี่นะครับ วางชุดคอยล์ร้อนเพราะผนังเป็น เป็นไม้นะครับ ยึด ไม่ได้นะครับไม่แข็งแรงครับ แต่ถ้าเราตั้งกับพื้นก็จะ เผื่อน้ำท่วมหรือฝุ่นนะครับเราก็ยกขึ้นนะครับนี่กรณีเช่นนี้ก็ มั่นคงแข็งแรงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ